ปั่นเข้าเส้น
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้ก็อยู่กับช่วงปั่นเข้าเส้นนะครับกับพี่ช้างลาโคนิกครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับช้างอาโคนิกมาแล้วครับวันนี้เรามีเรื่องสนุกเยอะแยะนะ
ครับพี่ช้างไปไหนมา
เมื่อวานนี้ไปนี่เลยตอนแรกผมก็นัดกับเพื่อนจะปั่นทริปไปคลองห้าจะไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุน
ครับ ได้ข่าวว่าเพลินเลย
เพลินพอไปตอนแรกผมออกสุวินทวงศ์ใช่ไหมผมก็เข้าไปหนองจอกอ่ะ
ครับ
ไปคลอง13ว่าเส้นทางมันน่าปั่นมากนะคลอง 13ลำลูกกาเนี่ยมันยาวๆแล้วนักปั่น
อืม
ที่เพียบเลยเพราะว่าเราจะไปดื่มกาแฟในสวน
แล้ววิวสองข้างทางก็ดีมากด้วย
สุดยอดฮะแต่ผมแนะนำให้ปั่น สมมติเราออกไปปุ๊บ คลองส่งน้ำใช่ไหม
ครับ
เราปั่นด้านที่ด้านซ้าย
ครับ
ที่จะมุ่งออกไป
นอกเมือง
คลองรังสิต
อ่า
ด้านนี้รถจะน้อย
ครับ
พอเราไปถึงคลองรังสิตตัดปุ๊บ จะไปคลอง14มั้งก็จะมีกาแฟในสวนอยู่กลางๆโอ้ยบรรยากาศสุดยอดนะครับผมมีโพสต์รูปอยู่ในแฟนเพจเนาะ
อืม ครับ อ่า
นะครับเราก็ดื่มกาแฟเสร็จปุ๊บตอนนี้เพื่อนว่า ไปคลอง5พอออกไปมันคลอง14แล้วนี่
อืม
เปลี่ยนไหมล่ะ <laughs> ผมว่าเปลี่ยนไปไหนละคลอง5คุณจะไปไหนล่ะเขาบอกว่าไปจปรเลยไป
<laughs> ครับ
โอ
บ้านนา
้
ไม่ใช่
นครนายก
โอ
ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะฮะ
้
ไม่จากบ้านผมไป ไอกาแฟในสวนนี่60กิโลแล้วนะ
อ่า
แล้วนันสต็อปนะไปถึงแบบ
ครับ
ไปถึงนั่งพักกันเอาไปก็ไปครับเพราะว่าเลี้ยวย้อนมาคลอง5เนี่ยก็ไกลพอสมควรไปขวาก็ไปองครักษ์
อืม
จปรตกลงก็ไปบ้านนาครับ
โอ้โห
พอไปถึงบ้านนาปุ๊บเราจะเข้าซ้ายไม่เอาจปรเจอฝนนะดิ
ซี ซี ครับ <laughs> ซีรีรวมนะครับไปกับ
ไปกลับมา189กิโล
โอ้ยนี่ก็เกือบ200โลแล้วนะพี่
เกือบ200กิโลฮะก็มีแถมไงเขาบอกอะไรที่แถมแล้วไม่ชอบแถมระยะทางปั่นจักรยานนี่แหละของแถมทุกคนจะชอบจริงป่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
พี่เบนเรานี่นะครับประธานกลุ่มสมายเดี๋ยวตอนนี้กำลังดังนะเรตติ้งดีนะครับใน Facebook เขาอ่ะก็ไปด้วยกันนะครับอันนั้นคือปั่นไปเที่ยวแล้วไปถึงบ้านนามีร้านก๋วยเตี๋ยวนะปั่นไปต้องแวะนะ
อ่า เป็นเขาขายก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
ใช่คุณเหม่งเคยไปไหมสี่แยกบ้านนาจอยพอสี่แยกบ้านนาเราเลี้ยวซ้ายสมมติว่าองครักษ์ใช่ป่ะ
ครับ ครับ
ตรงไปจะไปจปรเนี่ยพอเราซ้ายเข้าบ้านนาปุ๊บเจอไฟแดง
อ่า
ปุ๊บซ้ายมือจะมีร้านจักรยานอ่ะมีเซเว่นอยู่ซ้ายมือ ตรงไปอีกประมาณสัก10 เมตรขวามือเป็นเพิงก๋วยเตี๋ยวป้าเอิญ
อื ม
ถ้าคุณไปคุณไม่ทานนี่นะ
เหมือนไปไม่ถึง
เขามีป้ายเลยนี่
มีป้าย
เหมือนไปไม่ถึง
ขับรถไปก็ได้
ครับ
ขับรถไปร้านนี้อร่อยมากนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำป้าเอิญเสร็จแล้วคุณก็จะไปเที่ยวในจปรก็ว่าไป
อืม
เยี่ยมเลยค่ะนี่ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่นัก่ปั่นเนี่ยต้องไปพิชิตให้ได้
นะครับ ใช ต้องไปพิชิตครับ
อ่า
เพราะ ถนนสวย
สวยจริงๆเอ้า
อ่า แล้วก็
แนะนำถ้าปั่นไม่ไหวปั่นไม่ไหว
มีความท้าทายเยอะ
นี่จอยไม่ไหวคุณไปจอดรถที่ปั๊มปตทองครักษ์
เขาให้จอดด้วยเดี๋ยวนี้เนี่ย
เอ้ยจอดนักปั่นจอดกันฟรีเพียบแล้วก็โอ้ของทานนะ
เออมันค่อยไม่ไกลหน่อยพี่
จากปั๊มปตทองครักษ์นี่นะไปจอปลก็10
อืม
กว่ากิโลเอง
ครับ
ก็นี่ไงกำลังสวยกำลังสวย
เส้นนี้นะคือวิวรอบข้างเนี่ยสวยด้วยแล้วก็มี
สวยงาม
แหล่งอำนวยความสะดวกมีที่พักมีที่จอดรถนะ
ใช่
หลายจุดเลย
ใช่ครับแต่ตอนนี้ผมเนี่ยแบบว่า ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่นะ
ครับ
ก็ถ้าเลี่ยงได้อย่าเพิ่งไปดีกว่า
ใช่กำลังจะบอกว่าอย่าปั่นริมถนนเลยช่วงเนี้ย
อืม
ใช่เมื่อวานนี้นครนายกคุณจอย
มันมีปัญหาล่ะ
ครับ
ผมกลับมาใช่ผมไม่เห็นข่าวมาเช้ามาเจอเฮ้ยเราเพิ่งไปปั่นเมื่อคืนนี้นี่เมื่อวานนี้นี่ เมื่อวานนี้มีรถปิกอัพอีกแล้วนะครับ
ครับ
คงจะแซงซ้ายเปลี่ยนเลนอะไรนู้นไปชนเด็กเสียชีวิต2 คนอ่ะที่นครนายกอ่ะ
โอ้ย
ฟังแล้วเศร้าอ่ะ
โอ้
นะครับ2อายุ10 ขวบกับ15 ส่วนคนขับปิกอัพนี่ก็ฟาดเสาไฟฟ้าเสียชีวิตด้วยเหมือนกันระวังนิดนึงนะครับขับรถก็อย่าแซงซ้ายเลยนะจักรยานตอนนี้เยอะ
อืม ครับ อืม
นะครับก็ดูแลกันด้วย
ครับก็เดินทางด้วยความระมัดระวังกันนะครับ
ใช่สงกรานต์เนี่ยนะขับรถกันเร็ว
ครับ
จอยปั่นจักรยานเดี๋ยวมีก๊วนมามีทีมไหม
ก็
โอ้โหแก๊งใหญ่ด้วย
มีเป็นแผนกเลย
ไอ้ นี่ผมไปได้ข่าวมาว่า คุณปั่นจักรยานคุณต้องมี10
องค์ประกอบของทีมเราอ่ะต้องมีใครบ้าง
มีใครบ้างมีนิสัยแบบไหน
<laughs> มีพวกหัวลากใช่ป่ะมีพวกนักซ่อม
ไม่ใช่ ประมาณนั้นไม่อันนี้ผมมี10เรื่องเลย
อ่า
<laughs> ครับ
เอาผมพูดเร็วๆนะเขาบอกว่าถ้าคุณมี
อ่ะ
<laughs>
10คนอุปกรณ์นิสัยเงี้ยชวนเข้าทีมเลยนะ
คือ
เออ
คือ1มนุษย์แผนที่
โอ้
ปั่นจักรยานมองแต่กรวดนิดเดียวแผนที่เขาจะแบบคุณข้ามสะพานเมื่อ
เออเออ ใช่ใช่ใช่ ขวาขึ้น
วานไม่มีผมไปไม่ถูก
อ๋อเหรอพี่
อืม
ขนาดไปเป็น10 ครั้งแล้วนะ
ครับ
มนุษย์แผนที่โอเคใช่ป่ะรู้ทาง2มนุษย์กิจกรรม
อ่า
ก็คือว่าเฮ้ย
อ๋อ
อันนี้เขาจะออกแบบ
เดี๋ยวเราไป
คือไปถึงแล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง
เก
ไม่อาจจะไปกินร้านนู้นร้านนี้ไหม
อ๋อเออนี่สำคัญ
เดี๋ยว
อันนี้จอยอันนี้จอย
มากเลยนะ
ไปดูข้างข่าว
อันนี้หน้าที่จอยเนี่ยนะ
ไปดูข้างข่าวนะครับแล้วก็ต่อมาก็มนุษย์นักกิน
อันนี้ก็จอยเหมือนกัน
อันนี้จอยเอ้ยมาอยู่ทีมเดียวกัน4มนุษย์ entertain คอยดูแลเอาเสิร์ฟน้ำ
<laughs> อ๋
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่จอย
อ
อันนี้เพื่อนจอย
แล้วก็นี่สงสัยเหม่งต้องชอบมนุษย์ช่างภาพไอ้ชอบทุกคนนะ
ครับ เออ
ต้องมี
นี่
เดี๋ยวนี้สมัยนี้ต้องมีเออ
รูปอ่ะ คือเดี๋ยวนี้เขาเซลฟี่นะเอามือจับแล้วก็
ครับ
ใช่
ถ่าย
มีพี่คนหนึ่งไม่มีพี่คนหนึ่งเก่งมากเลยแล้วจะเจอบ่อย
อันตรายนะ ครับ
แกมี Facebook ของแกด้วยเนี่ย อะไรนะ ปั่นรักรักรักนักปั่นอะไรสักอย่าง
แฟนเพจใช่ป่ะ
ไม่ใช่แล้วแกไปไล่ตามถ่ายเพื่อนเนี่ย
อืม แล้วแกปั่นไปถ่ายไป
ผมอะ
ใช
ไง
ถ่ายไป่คุณเมงผมอะเป็นตัวเริ่มต้นของเซลฟี่ปั่นจักรยานผมทำมา 4 ปีแล้ว
เออ อืม
เออ
iPhone น่ะ
อ๋อรักคนปั่น
ครับ อ๋อครับ
เออ
ตกหลุมปุ๊บปลืบปลืบปลืบ
อันตรายเหมือนกันนะ
จะล้ม iPhone จะ
ไม่
ต้องมีทักษะต้องมี
ตกอ่ะ
เขาโปรมากเขา
ทักษะ ครับ
ผมจะบอกให้
ทำได้หลายอย่าง
เดี๋ยวนี้เขามีเสาเซลฟี่ติด
อืม
ใช่
จักรยานที่แฮนด์แล้วครับมีขาย
อ๋อ
ล็อกตรงแฮนด์แล้วก็เซลฟี่กดรีโมทปลึบปลึบ
สุด
เป็นฮาร์ดแวร์ต่อ
เห็นไหม
ๆเจ๋งมากเจ๋งมากบาง
มาเลยเออ
คน
คนมีติดตรงนี้ด้วย
ใช่
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นกล้อง GoPro ไง
ครับ
เออ
GoPro แล้วก็ รอบอันที่บอกว่ามนุษย์ช่างภาพใช่ไหมรอบรู้สถานที่เรื่องราวก็ไปเอ้ยตรงนี้มันมีค้างคาว
เหมือนไกด์ไงเหมือนไกด์คอย
เหมือนไกลวัด
อ๋อ
บรรยายเพื่อนให้ความรู้เพื่อน
นู่นนี่
เป็นผู้บรรยายนะ
ครับแล้วผู้พิทักษ์เขาบอกว่าผู้ดูแลพิทักษ์นะครับ
อันนี้เหมือนกาด
เหมือนกับ
คอยดูแลเพื่อน
เอ้ยที่โกมา
ปิดทางซ้ายทางขวาไล่หูมาอะไรเงี้ย
ถ ก
ดูแลรักษาความปลอดภัย
ก่อนนะ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ผมงงมนุษย์ดิกชันนารี
เออเขาเอาไว้ทำอะไรครับเอาไว้แปล
เอาเวลา สมมติไปกินไปทานอาหารไงไอ้นี่มันคืออะไรภาษาฝรั่งอ่ะแปลให้หน่อย
ไม่ใช่
อ๋อ
หรืออะไรประมาณนั้นแบบกินหรูทานหรู
อันนี้แบบแนววิชาการ
เรียกการ
อืม
แนววิชาการ
นะครับตอนนี้เป็นดิกชันนารีแล้วอันนี้อันที่9นะครับก็อะไรสิ่งที่เรียกมนุษยเศรษฐศาสตร์อันนี้สำคัญนะ
อันนี้คอยเก็บตังค์เพื่อนคำนวณค่าใช้จ่าย
คำนวณเอาที่ถูกๆคุ้มป่ะ
อันนี้ไม่ได้
ร้านนี้คุ้มไหม
อันนี้เพื่อนจะรักมาก
เพื่อนรักแล้วก็คอยแนะนำให้ไปเอาสิ่งที่ดีๆนะ
ครับ
อันสุดท้ายนี่มนุษย์สัมภาระเมื่อวานผมมีเลยสะพายเป้ ยางอะไหล่เมื่อวานแตกไป2เส้นน่ะไม่พกแต่เขามีอ่ะ
ครับ
ที่สูบลม
อืม
ยางอะไหล่
เออ
service
เซอร์วิส
สำคัญ
นี่มนุษย์สัมภาระก็10ข้อที่ผมพูดมานะใครไม่ได้
ควรจะมีไว้ในกลุ่ม
ชวนมาเลยนะครับ
ซึ่งแต่ละทีมก็จะมีกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาปั่นไปแล้วเกิดยางแตกโซ่หลุดมันก็ต้องมีพวกอุปกรณ์ซ่อมมาเสริม
มีอยู่แล้วฮะ ถูกปกติ
ส่วนใหญ่จะช่วยกัน
ต้องพกอยู่แล้ว
อืม
บางทีเราไม่มีแต่เพื่อนกลุ่มอื่นเขามีนะ
นะ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ผมเคยไปทริป
เขาช่วยเรานะเราเคย
ช่วย
เขาจะช่วยเราเลย
เขาเรียกว่าสังคม
อืม
นี่เลยสังคมจักรยานนี่มันประหลาดมากคนไม่รู้จักกันทักทายกันได้
จักรยาน
ครับ
ผมไปที่300โลใครพกยางนอกบ้างอะ
เอ้ยมีด้วย
เฮ้ยมีกลุ่มผมยางนอกมันระเบิดตู้มันฉีกไปไม่ได้อ่ะอีก150กิโลกลับกรุงเทพเนี่ย
เฮ้ยพก
มีคนพกยางนอก
กลับไป checkpoint อ่ะจริงๆ
แล้ว
ประธานผม
พกกันยังไงฮะ
เขามีสวิตของเขาเสร็จเขาบอกว่า
อ๋อ เป็นรถ
กระเป๋าข้างหลัง
อืม
เขามีเขาบอกว่าพอดีผมมีผมหนักผมไม่อยากพกกลับขายต่อเลย
ครับ
เดี๋ยวบอกเลขที่บัญชีโอนมาก็ได้นะนี่สังคมจักรยาน
นี่เหรอไว้
อืม
ผมบอก
เนื้อเชื่อใจเมตตาช่วยเหลือดูแลมันแปลก
อันนี้มีจริงนะฮะอันนี้10ข้อที่บอกไป
ค่ะ
ครับ
เสร็จปุ๊บมีอีกข่าวนึงข่าวดีของชาวกรุงเทพแล้วจอยรู้ไหมสนามเขียวจะปรับปรุง
เรื่อง อ๋อ ปิดปรับปรุงแล้วเรารออีกสักประมาณ3 เดือนใช่ไหมคะมันจะกลายเป็นสนามขี่กลางคืนแล้วจ้
3 เดือนใช่
อ๋
อีกไปสุดยอด
า
อ
ฟรี
ใช่
แล้วมีอะไรบ้างที่เขาปรับปรุง
ก็นอกจากทางจะกว้างขึ้นแล้วนะคะก็จะทำผิวให้มันดีกว่านี้อีก
ถูก
ทั้งๆที่ตอนนี้สนามเขียวเราเป็นที่หนึ่งในโลกนะ
ก็ดีแต่ว่าดีมากแล้วนะ
ที่หนึ่งในโลกใช่ปะ
สำหรับสนามปั่นจักรยานรอบๆสนามบินที่ดีที่สุดในโลก
ถูกนะ วิวสวยเอ้ยคุณเหม่งไปยัง
อ่าผมไปมาแล้วผมไปมาแล้วครับ
อ่า
ไปปั่นหรือเปล่า
อ่าไปปั่นด้วยใช่
วัด สุดยอดผมบอกให้นะเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรมั่งคือขยายไม่ใช่ทั้งหมดหรอก
ครับ
ใช่
เขาจะขยายผมไปปั่นเมื่อ2วันที่แล้วไอ้ตรงที่จะถึงจุดเข้าพักอะฮะ
ครับ
เขาจะเพื่อให้กว้างขึ้นเพราะอะไรว่าเวลาจักรยานเขาลากกันไปเนี่ย
มันจะคอขวดไง
พอใกล้เข้าเส้นเขาจะ sprint ไง เขา sprint ไม่เขาไม่ขอขวดเขา sprint ก็จะทำให้มันกว้างขึ้นไง
จะได้
อืม
จะได้ไม่เกี่ยวกัน
รับเขาได้ไงจะได้รับเขาได้
จะได้ไม่หลบหลีกกันได้อันนั้นคืออันที่หนึ่งอันที่สอง จะมีจุดพักกดน้ำ
เป็นอำนวยความสะดวกทางน้ำมีห้องน้ำให้
ห้องน้ำ ใช่เป็นระยะระยะ
ครับ
นะครับพอมีระยะเสร็จปุ๊บตอนนี้จะท่าฝั่งไหนล่ะอีกฝั่งหนึ่งเป็นเขื่อนอีกฝั่งหนึ่งเป็นบึงใช่ป่ะ
ครับ
มันก็ต้องอยู่ฝั่งบึงดิ
อืม
แต่นี้เราปั่นทุกวันนี้เราปั่นไปทางเนี้ย เขาเรียกว่า
วนขวาหรือวนซ้ายครับ
เราตอนนี้วนขวา
เฮ้ยต้องไปทางเดียวมันวันเว
วันเว
อ่า
ห้ามกลับด้วย
ตอนนี้เราวนขวาไง
ผมไปช่วงแรกอ่ะ <laughs> เขายังเปิดให้เดินไปทางกลับทางได้อยู่
วน เราวนขวาคือทวนเข็มไงถูกป่ะตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วฮะคุณต้องวนกลับเพราะว่า
ครับ อ๋อ
ซ้ายมือจะมีอำนวยความสะดวกใช่ไหมพวกปั่นช้าก็อยู่ซ้ายถูกป่ะก็เข้าไปถ้าปั่นขวาก็ขวาไปแต่เกิดว่าถ้าไม่ทวนนะปั่นช้าอยู่นี่จะวกกลับมาไอ้ทางเร็วมันก็ชน
ครับ
ก็วนกลับวนกลับนะครับ
และอีกอันหนึ่งที่เจอชอบก็คือเขาจะมีเหมือนระบบ เรียกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนปกติทุกวันนี้เราจะใช้บัตรประชาชนใช่ปะแต่ว่าต่อไปเนี้ยเข้าไปปั๊บมันจะเหมือนแบบบัตรที่มีทั้ง GPRS ใช่และชิปแล้วก็จะตามเราได้ตลอด
ถูก ครับ ชิปอะไร
แสดงว่าต้องมีการอินพุตมีลงทะเบียนไว้ก่อน
ถูก เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความ
ถูกต้องลง
ไว้ออนไลน์ไว้
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เวลาเกิดถูกฉุกเฉินพี่ช้างเขาจะได้มาช่วย
ใช่
เออ
เราได้
ถูกแล้วเขามีกล้องวงจรปิดระหว่างทางนะ
โอ้อันเนี้ยดีมากเราชอบมากเลยอันเนี้ย
ครับ
แล้วจอดรถเหมือนกับว่าจะมีให้ระบบดีขึ้นเหมือนมีไฟเขียวว่างอะไรอย่างนี้แบบ
เออ
ครับ ซึ่งตอนนี้เจ้าภาพก็คือ
ไทยพาณิชย์
อ๋อ
SCB ธนาคารไทยพาณิชย์
300 ล้าน
ครับ
เขาจะทำให้เป็นสนามอย่างที่จอยพูดอะดีที่สุดในโลก
ใช่
ผมว่าเห็นด้วยนะครับก็โอ้โหชาวกรุงเทพก็มีอะไรดีๆได้เล่นนะต่างจังหวัดไม่เป็นไรแค่มาเขาบอกว่าต่างชาติลงเครื่องบินปุ๊บพกจักรยานปุ๊บปั่นเลย
อ่า พี่ช้างมันทำได้จริงแล้วนะคะที่สนามบินแวนคูเวอร์ของแคนาดา
แคนาดา
เออคือจากเมืองกับสนามบินมันไม่ไกลระยะประมาณไม่ถึง10
ครับ
กิโล
ครับ
ครับ
แล้วอากาศบ้านเขาดีเนาะ
โอ้
เขา
อืม
ย
สามารถปั่นจักรยานไปขึ้นเครื่องบินได้
ผมไม่ได้ขี้คุยผมไปมาแล้วแวนคูเวอร์เนี่ยสุดยอดเป็นเมืองที่ผมอยากอยู่ที่สุดในโลกเพราะเป็นเมืองท่า
เจ๋งมาก เออ
ครับ
มันทะเลอ่ะสวยมากอากาศถอดใส่รองเท้าแตะเดินทั้งวันอ่ะไม่มีฝุ่นอ่ะ
มันสวยมากมันสวยมาก นี่นะ
โอ้โหแล้วแบบ
มันเป็นข้อดีของประเทศเพื่อนบ้านเหรอเอ้ยประเทศ
ใช่
ไม่
ที่เจริญแล้วนะ
แล้วอีกหน่อยนะถ้าทำสนามเขียวให้ได้แบบนี้แล้วทำระบบเชื่อมต่อดีๆเราว่าเพื่อนรักนักปั่น
เจริญ ไอ้
ขี่จักรยานไปขึ้นเครื่องบินก็ไม่น้อยเอาไปดูดิ
เยอะ ไม่น้อย
โอ้โห
อย่างเราไปทำงานต่างจังหวัดไปเช้าเย็นกลับเงี้ยเราก็ขี่จักรยานไปได้
ครับ
อืม
ถูกอ่ะแต่นี้
เดี๋ยวเรามาที่ SMS กันสักนิดนึงนะครับ
ได้ ครับผม
นี่ต่อเนื่องกับที่พี่ช้างพูดไว้เลยเนี่ยถนนเลียบคลอง14บ้านผมก็สวยนะครับเห็นเขาใหญ่อยู่ไกลๆสวยมากโอ้โหเฮ้ยเห็นวิวเขาใหญ่แต่คุณผีปีกขวา
ว่า อันนี้แหละเขาเรียกว่าใช่เลยคลอง
ล้ำเลิศ
หรอ
14สวยก็ต่อจากลำลูกกาคลอง 13
พี่ช้าง ถามหน่อยเหอะปั่นตากฝนมันอันตรายไหม
อันตรายนะ
แล้วพี่ปั่นทำไม
มันไม่กลับไม่ได้อ่ะแล้วไม่ได้เอาไฟไปมันมืดไง
อุ้ยตาย
เพราะจริงๆผมคิดว่าจะถึงกลับมาถึง 3 โมงเย็น
อ๋อ
อื
เสร็จแล้วไปติดฝนอยู่2
ม
ชั่วโมงอ่ะนั่งทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ตกมาเป็นชั่วโมง
ฝนก็ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด
สุดท้ายก็ต้องลุยมาให้ก่อนมืดอ่ะ
เทคนิคการปั่น ตากฝน
คุณก็ต้องแบบที่มีน้ำขังคุณอย่าลงไปเลยนะ
เออ
อาจจะเป็นหลุมเนี่ยเราไม่เห็นใช่ไหม
ครับ
แล้วคุณก็พยายาม
โห
หัวล่างนี่คุณจะต้องวิ่งไปที่แห้งที่สุดอ่ะ
หัวลากต้องเก่งมาก
เมื่อวานแบบผมลากคลองนะคลอง14ทั้งเส้นมาสุดเลยอ่ะ
ตาต้องดี
โอ้โหทวนลมอีกต่างหากก็มีเมื่อว่า
โอ้ยตาย
ก็เราก็ไม่เร็วอ่ะประมาณ 30 เมื่อวานนี้ไปกัน5ชีวิต
ทริปที่พี่ช้างปั่นเนี่ยไปกันกี่คนครับไปกี่คัน อืม
เพราะว่าต่างจังหวัดไปเที่ยวกับครอบครัวกันหมดนะครับ
ครับ
ถ้าว่าไม่ชำนาญอย่าไปเลยจอยนะถ้ามีฝนก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงเถอะ
เนอะเนอะ แล้วไม่แล้วกำลังจะบอกว่าสงกรานต์เนี่ยหลายคนก็อยากจะปั่นจักรยานแต่ว่าก็จะติดคนสาดน้ำไง
ถูก
อันนี้ยิ่งอันตรายเราก็เลยอยากให้ทุกคนระวัง
ลงนะ ก็ไปสนามเขียวเหอะยังไม่ปิด จริงๆวันนี้ไฮไลท์ผมจะพูดถึงสนามเขียวเสร็จแล้วแบบ
ครับ ครับ
ผมมีน้องสองคน
ไป
อืม
เขาสนามเขียวจะรู้จักเขามากเลยนะครับที่ผมจะเป็นไฮไลท์คุยเขาคือเมื่อเช้าเนี่ยเขาเป็นหัวลากสองพี่น้องนี่100 กว่าชีวิต100 ชีวิตตามเขานะ
อ๋อ
ปั่นที่ไหนครับพี่ที่เขียวอ๋อ
สนามเขียว มีรูปเลยมั้ยลงใน Facebook เขาเป็นนักปั่นที่ เก่งนะ
ครับ
จากผมพูดแบบรวมๆคือให้ฉายาว่านักปอบกับเด็กผี
มาจากไหนคะฉายาเขาเนี่ย
คือนักปอบกับเด็กผีเนี่ยเอาคำว่านักปอบคืออะไรรู้ไหมคือเขาเก่งไงเขาปั่นเร็วเขาจะเป็นหัวลากลากใครปั่นเขาเรียกว่าไส้แตกเคยได้ยินป่ะปั่นไส้แตกอ่ะคือตามไม่ทันนี่แบบโอ้ไส้แตกเขาเป็นภาษาจักรยานพอไส้แตกไอเด็กผีน้องชายก็ไล่เก็บกินไส้กินไส้
อ๋อ
แล้วปอบลากเมื่อเช้านี้ลากไส้แตกไปไม่รู้ไส้เต็มเลยนะไปทำตือฮวน
เหรอ
นะครับนักปอบ
ก็เลยเป็นสองคนที่เป็นตำนาน
ใช่ คือนักปอบกับเด็กผีเนี่ยเมื่อก่อนเป็นเด็กติดเกม
ครับ
นะครับในตั้มกับในน้องเล็กเนี่ยเป็นเด็กติดเกมเมื่อตอนสัก
อืม
4-5 ปีที่แล้วอ่ะผมรู้จัก
ค่ะ
อืม
เขานะตอนนั้นผมยังไม่รู้จักเล่นเกมจนอ้วนไม่อ้วน111 กิโลอ่ะตั้มอ่ะ
โอ้โห
นักปอบเนี่ย
เฮ้ย
เล่นแต่เกมอ่ะเล่นแต่เกมจนขนาดก็จะจบมหาลัยแล้วนะสุดปั๊บน้องชายเขาก็ไป เห็นว่าจักรยานก็ไปแอบซื้อเสือภูเขามา
อืม
ใช่ไหมพอเห็นว่ากลัวพ่อรู้ไปซ่อนพ่อดุอ่ะ
ครับ
เสร็จปิดมิดที่ไหนละพอพ่อเห็นใช่ป่ะอ๋อซื้อจักรยานก็ดีกว่าเกมนี่ไปเอาอีก2 คันเลยพ่อด้วยตั้มด้วย3 คนจะได้ไปออกกำลังไม่เล่น
อ่า
เออเออ
เกม
คือปั่นกันเป็นครอบครัวแล้วอันนี้
ใช่คันละ20,000นะเมื่อก่อนอ่ะแพงเขาก็กลัวพ่อด่าไง
อืม ครับ
พ่อก็พาไปซื้อแต่นี่ปั่นครอบครัวละ
ครับ
ก็ไปเริ่มไปปั่นกับกลุ่มพี่ๆโดนก็ทิ้งกระจายเลย
อืมอืม
อ้วนน่ะ <laughs> เพิ่งมาซ้อมก็ไปออกทริปไกลๆก็สุดท้ายก็พยายามพูฟเพราะชอบไงฮะเป็นเด็กที่แบบ
จริงจังขึ้นเรื่อยๆเลย
เพราะสองคนนี้ก็เป็นเด็กจริงจังมากนะ
เออ
ครับ
เสร็จปุ๊บก็ไปปั่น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 จนเข้าทริปเก่งขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเขาได้แชมป์ถ้วยพระราชทานที่ตั้มเนี่ยแนปอบนี่อันดับ3ขึ้นขุนด่านนะ
โอ้โหเก่งมากเลย
เก่งมากนะไม่นานเสร็จปุ๊บเขาก็ชอบอัพจักรยานสองพี่น้องเนี่ยชอบเปลี่ยนเฟรมซ่อมนู่นซ่อมนี่ไง
เปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่ไปเรื่อย
ครับ
ซ่อมแต่เขามีกิจการของเขาเขามีกิจการธุรกิจของเขาเขาก็หาเงินเขาก็เอามาไม่ไปเล่นเกมแล้วเอาเงินมาเป็นความ
อ๋อ
มาอัพรถแล้ว
สุขจักรยานอัพรถ
อืมอืม
พออัพเสร็จไปช่างร้านนู้นร้านนี้ไม่ถูกใจแล้วดิ
เออ
ครับ
แล้วตั้มนี่ก็จบวิศวะนะ
ทำเองโมเองเลย
วิศวะโมเองเลยเขาโมจริงเพราะบ้านเขามีไอ้รถ
อืม
มีเครื่อง
ยิงปูนไงเ
อะไรเออ
อ๋อ
ขาอยู่กับพวกแล้วก็จบวิศวะด้วยไงเขาก็เลยทำเองเลยแต่เนี้ยทำจนกระทั่งว่าทำให้ผมทำให้เพื่อนๆจนกระทั่งซื้อเครื่องไม้เครื่องมือจนชำนาญอ่ะ
ครับ
ฮะ
จริงๆจนกระทั่งแล้วพอวันหยุดน้องเล็กอ่ะตัวน้าผีเนี่ยไปช่วย
ตอนนี้ก็เป็น
ต่อนันทวัฒน์เขาเปิดร้านจักรยาน
อ๋อใช่ใช่ที่พัฒนาการ
ดารา ถูกเขาก็ปิดเทอมเขาก็ไปช่วยเป็นลูกน้อง
เป็นคู่เป็นลูกมือเขา
ใช่จนเก่งอ่ะสองพี่น้องเขาเลยปุ๊บอ่ะเพื่อนมาช่วยทำแล้วเขาตั้งว่า TM Bike อ่ะ TM Bike 24 hour 24 ชั่วโมงที่อื่นแบบปิดเร็ว
ปิดเออมาที่นี่เลย
อ๋อ ครับ
ไอ้ก็วันซืนน่ะนักปั่นเป็นไหมจอยพรุ่งนี้ผมจะไปปั่นกับเพื่อนแล้วเนี่ยรถ
5 ทุ่มแล้วเนี่ยตายแล้วยังไม่ได้ทำอะไรรถเลย
เนี่ยทำไมล่ะพรุ่งนี้เช้าแบบล้อหมุน7
เออ
โมงเช้าอ่ะ
เออ 5 ทุ่มแล้วทำรถที่ไหนดี
ก็มาที่นี่เลย
ไอ้จะ5 ทุ่มเกินไปแล้ว3 ทุ่ม2 ทุ่ม
ก็มาที่นี่เลย
ก็นี่ไง TM Bike เขาประกอบให้เอาเที่ยงคืนทำให้อ่ะ
ครับ
จนกระทั่งติดกันมาทำเขามีนะ ประกอบรถคือทำคลอดใช่ป่ะทำคลอดแล้วก็อาบน้ำให้รถ
ครับอันนี้ผมถามเผื่อผู้ฟังนะครับคือเวลาเราจะไปปั่นจักรยานเนี่ยทำไม
อาบน้ำจักรยาน ครับ
ก็ต้องเตรียม
ต้องประกอบด้วยครับต้อง
ต้องเตรียม
คือมันต้องไปเตรียมหยอดน้ำมันอะไรพวกนี้เหรอครับพี่
เตรียมอันนั้นทำเอง
อ่า ครับ
อันนั้นทำเองอันนี้คือ service นะฮะ service ก็คือแบบเหมือนร้านทั่วไปตั้มเขาก็จะรับแบบว่าทำคลอดเหมือนว่าคุณมี
อ๋อ
frame นะค่อนข้างสูงอะไม่ใช่ complete อะ
ครับ
ก็
คือบางทีเราชอบแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเลยไงคุณเมงไป
ถูก
อ่า
ชี้ชี้ชี้กันมาทีนี้ประกอบจะทำยังไงไม่ใช่
ชอบไอ้นี่มาใส่นู่น
คือจะปะ
ใช่
ทำคลอด
คือจะปั่นอยู่แล้ว
ต้องให้ช่างเขาทำให้
ยังไม่ได้ประกอบประเกิบอะไรเลยก็มาที่ร้านนี่
ถูก มานี่เขาก็รับประกอบให้
เออ
ครับ
นะครับแล้วก็รับ service ล้างเดี๋ยวนี้เป็นพันนะที่คุยกันนะเพราะว่าล้างธรรมดาเราล้างเอง
เขาต้องถอดหมดใช่ไหม
ถอดแต่ละชิ้นน่ะเหม่งปุ๊บมันมากกว่ายากกว่าประกอบทำคลอดนะ
ครับ อืม
ทำคลอดใหม่ๆมันก็ใส่ใส่ใส่ใช่ป่ะทุกอย่างโอเค
ครับ
แล้วแกะออกมา
ไอ้นี่ต้องแกะมันล้างมาหยอดน้ำมันจริงป่ะ
ล้างทีละชิ้นน่ะ
อืม
ถอดมาล้างแล้วใส่เข้าไปใหม่ให้เหมือนใหม่ทุกอย่าง
เออ
อืม
ไม่แพงนะ1,000อ่ะ
แพง
ธุรกิจนี้มาคุ้นกันปะ
อืม เอ๊ะ
<laughs>
นี่แต่ว่าไม่ได้ไป TM Bike
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนร้านนี้อยู่ที่ไหน
ไอ้เข้าไปแฟนเพจเข้าไปแฟนเพจ
เอ้ ยไม่เอาบอกก่อน
ไอ เอาอยู่ซอยมิสทีนอ่ะ
อ๋อ โอเคอ่ะ
คุณเข้าไปแฟนเพจผมแล้วเขาจะเป็นกูรูให้กับแฟนเพจปั่นเข้าเส้นนะครับใครมีปัญหาเรื่องจักรยาน
ครับ
นับปอบกับเด็กผีเนี่ยจะตอบปัญหาคุณทุกเรื่องนะนั่งทางในตอบเลย
อ่ะ
อ่ะ
นี่มี SMS ส่งเข้ามาน่า
ครับว่า
จะลิงก์กับเพจของพี่ได้ครับผมจะขายเสือภูเขาเทรครุ่น Superfly 5 นะครับขายได้ที่ไหนครับแนะนำหน่อยได้มาฟรี
ครับผม
<laughs> เอ้ย
จับฉลากกาชาดมาให้เนี่ย
เออแจกฟรีก็ได้นะ
เอางี้เลยชัวร์เลยเข้าไปใน Facebook นะครับคุณก็พิมพ์เข้าไปเลยซื้อขายจักรยานตึ้งเร็วมากเร็วกว่า
เออ
IMDb อีก
อืม
อันนั้นเร็วมากนะครับแต่นี่ก็คือสองพี่น้องนะครับนับปอบกับเด็กผีถ้าใครมีอะไรก็เข้าไปแฟนเพจ Facebook ปั่นเข้าเส้นนะฮะได้รู้จักกับเขาไปคุยกับเขาในนั้น
ครับ ครับอีก SMS หนึ่งครับพี่ช้างครับ
ครับผม
ฟังปั่นเข้าเส้นทุกอาทิตย์เลยครับชอบชอบ
อุ้ยขอบคุณครับรัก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 นะครับ รักเออรักกัน
<laughs> เออ
อ้าวแล้วหลายคนบอกว่าเวลาเราคุยกันเนี่ยอยากจะรู้ว่าสัปดาห์หน้าหรือว่าช่วงใกล้ๆเนี่ยมีที่ไหนเขา
ครับ
ชวนกันปั่นบ้าง
เออจอย
เออ
สักหน่อยไหมพี่นะ
เอาเลย
อย่างช่วงวันหยุดเนี่ยหลายคนก็หาทริปมานะ
ครับ
แต่ว่าเอาแบบสะดวกสะดวกใกล้ๆนะคะดูสิเนี่ยจอยก็ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนแต
เออ่
ต่อไปเนี่ยเราจะพยายามเอาทริปมาบอกกัน
ถูก
อ่า
ผม
เพราะว่า
มันก็จะมีทริปตรงเส้นตรงจังหวัดอยุธยานะเขาก็จะมีการเตรียมความพร้อมก็คือจะปั่นอยู่ที่บริเวณสนามกีฬาของจังหวัดอยุธยาเขา
พยายามแล้วด้วย อืม นั่น
ใช่
นะครับ 3
เลย
ใช่
โมง4โมงเนี่ยก็ไปเตรียมตัวกันแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า
เขาจะปั่น2 วันนะอาทิตย์หนึ่ง
ลักษณะอย่างเดียวกันเนี่ยก็จะมีที่น่านก็มีพิจิตรก็มีพิษณุโลกนะครับ
ใช่ ครับ
ก็เป็นเรื่องของทางจังหวัดที่เขา
เขาจะมีกิจกรรม
ใช่สนับสนุนให้กับทางประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเขาเนี่ยได้ออกกำลังกายนะครับพอปั่นจักรยานเสร็จบ่ายสามบ่ายสี่นะฮะ
ถูก ถูกครับ อ่า
ปั่นตั้งแต่บ่ายสามบ่ายสี่มาเสร็จประมาณสัก
ประมาณ 4 โมง 5 โมง
4 โมง5 โมงนะครับก็จะมีเต้นแอโรบิกต่อด้วย
อ่า โอ้โหพี่แรง
เป็นกิจกรรมต่อเนื่องกันไปนะครับ
แล้วเขาชอบปั่นกันก็คือวันอังคารกับวันพฤหัสนะฮะคือมัน
กับพฤหัส ที่
ครับ
เป็นระหว่าง
อยุธยา
ใช่อันนั้นนะปูนอาจารย์ปูนก็ฝากข่าวมา
ครับ
เขาจะไปรวมตัวกันที่นู่นนะครับก็ไปตามนั้นได้เลยหลายๆจังหวัดจะทำอย่างนี้
ดีจังเลย แต่ อันนี้บอกไม่ทันแล้วว่าชัยนาทปั่นไปแล้วเมื่อเช้า
ที่ไหน ก็นี่ไงจอยมาคุยที่แล้วผมบอกช่วยบอกที่บอกผม
ครับใช่ วันนี้
จะบอกผมรู้วันจันทร์พอวันที่บอกเขาสตาร์ทไปแล้วเมื่อเช้าอ่ะประจำ
อดเลยเอาเป็นว่าต่อไปนี้นะคะกลุ่มกวนนักปั่นท่านไหนอยากจะชวนเพื่อนๆไปปั่นมาที่แฟนเพจของพี่ช้างเขา
อดเลย ครับ
ครับ
ใช่
ปั่นเข้าเส้น
<coughs> อ่ะผมจะบอกอันนั้นผมบอกก่อนบ่ายเขาเส้นมีแน่นอนคุณเข้าไปฮะวาไรตี้
อ่า ครับ
มีหลายเรื่องเลยมีสาวสวยหนุ่มหล่อเต็มแต่นี่มีเรื่องสำคัญมีเวลาอีกเยอะไหมเนี่ย
อืม
5 นาทีไม่ถึง4
อ่ะ
นาที
เอางี้เลย จอยมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งว่าเขาถามผมมาว่าคุณซื้อจักรยานแล้วสิ่งที่ไม่ควร มี ช่างจ้ำนี่เขาก็เป็นช่าง fitting ที่ดังนะเขาโพสต์ใน Facebook ว่า ถ้าผมถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะผมอยากจะซื้อหมวกกันน็อกไปแจกให้คนที่ไม่ใส่เลยเริ่มที่สนามเขียวก่อน
อืมช่างจ้ำก็คือเป็นช่าง
ฉะนั้นคุณ ช่างจ้ำดัง
ดู อ่าครับ
เขาดังมากจักรยานนี่เหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นทันทีที่คุณมียานปั๊บสิ่งที่สองที่คุณต้องมีคือ
ซื้อพร้อมกันเลย
นั่ง
หมวก
หมวก
นั่งสมาธิได้ยานใช่ไหมฮะ
เขาเรียกยานเขาเรียกยาน
ยานเขาเรียกจักรยานไงเ
อ๋อจักร
โอ้
ขาขี้
ยานอ๋อ
เกียจพูดคำว่าจักกะ
โอเค
เขาเรียกยานเท่จะตาย
ฟังแล้วเท่นะมันเหาะได้ไป
ครับ
ยานเรา
สู่ขอบฟ้า
อ๋อ
ยานเราสีขาว
โอเค
จอยหนึ่งหมวกกันน็อก
ครับ
ใช่ป่ะไม่มีนี่คุณอย่ามาปั่นนะผมมองคนไม่ใส่หมวกกันน็อกผมไม่ได้ว่านะคุณเหมือนตัวตลก
หมวกกันน็อก ใช่
สำคัญมาก
ที่สุดที่สุดที่สุด
เออ
ดูแล้วผมไม่ชอบอ่ะ
หกล้มมาหัวก็แทก
ไม่ได้ใส่ให้เท่นะแต่
อืม
เอ้ยป้องกัน
ใส่เพื่อป้องกันสมองเรานะ
เรื่องจริงคนคุณไปดูใน Facebook เขาพอคุณไม่ใส่หมวกแล้วเขาจะเข้ามาคอมเมนต์เลยหมวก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 นะฮะสิ่งแรกคุณต้องซื้อพร้อมกับจักรยานนะ
ใช่
แล้วอย่างที่สองครับ
อย่างที่สองไฟท้ายไฟหน้าไฟหน้าไฟท้ายเพราะว่าถ้าคุณไม่มีกลางคืนนี่อันตรายมากนะ
อืม อืม
คุณต้องติดนะอันที่สามถุงมือผู้ช่วยอะไรรู้ไหม เวลาเราล้มบางทีมันคูดกับพื้น
มือไปก่อนเลย
ก็เอามือไปยันไว้รองตัว
มัน สองและไอ้สิ่งที่สำคัญก็คือเวลาไม่ให้ลื่นเนี่ยจับแฮนด์อ่ะ
ครับ
เพราะปั่นไปเหงื่อมันออกไงมันจะ
ลื่นหลุดมือล้มนะ เหงื่อออกถู
อืม
ลื่นแล้วก็ มันชาด้วยนะถ้าเราจะใส่ถุงไม่
อืม
กมาช่วย
ใส่อ่ะ
อันที่สามกางเกงกับเสื้อนะถ้าเกิดว่าทำได้ทำครับ
กางเกงจักรยานนะพี่
กางเกงต้องจักรยาน
สำ
ไอ้กางเกงไม่ใส่ได้ไง
คือลองจากหมวก หมวกนิรภัยอะนะกางเกงสำหรับผมเนี่ยสำคัญมาก
เฮ้ยกางเกงไม่ต้องจักรยานผมลุงพูด
กางเกง
<laughs> กางเกง
ไม่จบ
จักรยาน
จักรยาน
กางเกงจักรยานมันจะมีเบาะแล้ว
เออ
เออ
ผมแนะนำเลยนะเขาไม่ให้ใส่กางเกงในเพราะว่ามันจะไปสีแล้วมันจะเจ็บเพิ่มไปอีก
จริง มัน เขาออกแบบมาพอดีกับสรีระแล้ว
เออ อ๋
ถูก
เออ
อ
แล้วใส่ให้เป็นนะไม่ใช่แบบเหมือนใส่แพมเพิร์สอะห้อยๆอะ
ใส่
แล้วเขามารู้สรีระเราได้ยังไงพี่
เอ้ยมันมีไซส์โอ้ยคุณต้องไปลองก็ดึงให้ตึงๆ
อ๋อ
ของคุณน่ะมาตรฐานไหมอะ
เข้ามา
ผมมาถลอกไปแล้ว <laughs> เคยถลอกไปแล้ว
โอเคคุณต้องมีนะแล้วเสื้อมันเสื้อมันระบายความร้อนไม่ heat stroke ไง
ใช่ใช่
ครับ
โอเคอ่ะซื้อเลยนะครับแว่นตาไม่ใช่ใส่เท่นะกันแมลงเข้า
อ่ะ
กันลม
กันลม
อืม
กันแสง
กันฝนกันละอองน้ำกันฝุ่น
และอีกอย่างหนึ่ง กรวดอ่ะสำคัญที่สุดเลย
กระเด็นเข้าตา
เออเออ
ตาแตกเลยนะ
จริงจริง
อันนี้ต้องซื้อนะครับคุณจะแล้วแต่กำลังเงินเลยคุณจะซื้อยังไงกระติกน้ำถ้าไม่มี heat stroke
เออ
หิวน้ำไปทำยังไงอ่ะ
จริง ทำไมต้องมีกระติกน้ำเพราะว่าเวลาปั่นปั่นอ่ะมันจะได้ปึ๊สเข้าปากเลย
ปึ๊สต้องมีท่าปึ๊ส
อืม
คุณจะแบบว่าแบบคอยเปิดคอยปิดมันไม่ทันกิน
นี่ไง
อืม
มีผมเข้าไปปั่นเข้าเส้นบอกว่าเฮ้ยซื้อแบบ10 บาทแล้วจะได้ทิ้งเลยไม่ใช่แล้วก็บอกจะได้เปลี่ยนเป็นกระป๋องเบียร์บอกคุณตลก
<laughs> ผมคงไม่ได้นะอันนั้น
ต้ องอย่างนี้แหมซื้อเติมเอาเนี่ย
ใช่
ครับ
ใช่
แล้วก็ยางอะไหล่ ยางอะไหล่นี่บางทีคุณปั่นแถวบ้านไม่พกแต่ว่าแตกร้านปิดอ่ะคุณอดปั่นเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเขายังไม่
อืม
มันเดี๋ยวนี้มันมีเล็กๆอะค่ะ
เปิดอ่ะ พับนะใส่ข้างหลังเสื้อไงเพราะเสื้อจักรยานมันยังมี3กระเป๋าไงยางอะไหล่ต้องมี
ใช่ใส่ตรงนี้ได้
ครับแล้วเวลาสมมติยางแตกมียางอะไหล่แล้วมันต้องมีการเติมลม
นี่ไงที่สูบลมไงเขามีขายอันเล็กๆพกไป
อ๋อ ครับ
หรือไม่คุณก็ต้องซื้อที่สูบลมใหญ่ๆแล้ว
อันใหญ่อย่างนี้
คุณต้องไว้ที่บ้านไง
นี่อยู่ในรถ
<laughs> แม่
ในรถก็โอเคอ่ะ
เอาไว้ เอาไว้ในรถเพราะว่าเพื่อนมันไม่ค่อยพก
อ๋อ
อ๋อ
พอไปถึงปั๊บยางแบนยางแบน
ปั่นไป 20 กิโล
เป็นประเภทอุปกรณ์
เออ
ไม่แล้วยางพวกยางที่คุณต้องเติมทุกวันนะมันซึมออกทุกวันนะ
ครับอืม
ฉะนั้นคุณต้องมีนะครับที่สูบลมที่ผมพูดมานี่สำคัญทั้งหมดอันนี้คุณซื้อจักรยานคอมพิวเตอร์ไบค์คือคุณเริ่มต้นเนี่ยพวกมืออาชีพเขามีหมดอยู่แล้วล่ะ
ครับ อ่า
คุณก็ต้องเสียเงินตรงนี้อีกเยอะ
แม่เสียดายจังเลยครับพี่ช้างครับกำลังพูดคุยกันเพลินเลยน่ะเออ
เสียดายโอ้โหเรื่องคุย เอางี้เข้าไปแฟนเพจนะของเราปั่นเข้าเส้นแฟนเพจนะครับในนั้นทักทายกันเข้ามาแล้วมีปัญหา
ครับ ครับ
ค่ะ
อะไรตอบให้
อยากเจอพี่ช้างไปสนามเวโลโดมค่ะ
ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ช้างและคุณอีกมากครับกับช่วงปั่นเข้าเส้นครับ
ถูกต้องครับ สวัสดีครับใส่หมวกแล้วหล่อนะครับ
ปั่นเข้าเส้น